สวัสดีค่ะ พวกเราโครงการ U2T for BCG นะคะ ตำบลบัวใหญ่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวใหญ่นะคะ อยากจะสัมภาษณ์ท่านนายกนะคะว่าเอ่อการสนับสนุนหรือการส่งเสริมเกี่ยวกับการสร้างอาชีพ สร้างงานให้กับคนในชุมชนนี่มีหลักการยังไงบ้างคะ
คืออันดับแรกเราก็ต้องนึกถึงความต้องการหรืออันดับแรกคือนึกถึงความต้องการของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น และอันดับที่สองก็คือการช่วยเหลือนั้นเกิดประโยชน์กับท้องถิ่นมากน้อยเพียงใดครับ อันนี้ก็คือเราจะเน้นหนึ่งเราจะเน้นความต้องการสองเราจะเน้นผลที่จะได้กับท้องถิ่นนั้น
ค่ะ
มันเป็นอย่างไรครับอันนี้คือเน้นสองอย่างนี้เป็นหลักนะครับ
มีเอ่อกลุ่มยกตัวอย่างเป็นกลุ่มอาชีพไหมคะในตำบล
มีมีครับ เช่นกลุ่มเลี้ยงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงจิ้งหรีด
ค่ะ
เลี้ยงจิ้งหรีดเป็นซึ่งจิ้งหรีดของไอ้ตำบลเรานี่ก็เป็นชนะเลิศระดับประเทศมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสินค้าที่คนรู้จักทั่วประเทศแล้วก็ทราบข่าวว่าตอนนี้กำลังที่จะประสานกับพ่อค้าในต่างประเทศที่เขาจะมารับสินค้าของพวกเราอยู่ครับผม
อ๋อค่ะ ความคิดเห็นต่อโครงการ U2T อะค่ะ ที่นำมาทำในตำบลบัวใหญ่ของเรานี่พ่อมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ครับมันมันก็ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ให้ชุมชนเรามีส่วนร่วม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่มีคนมาติดต่อมาประสานงาน ณ ปัจจุบันนี้ก็มีมาประสานที่องค์การบริหารตำบลใหญ่มีสื่อมีอะไร เราก็สามารถที่จะหาข้อมูลต่างๆ ผู้นำชุมชนอย่างวันนี้เขาก็จะไปสื่อสารว่าทางมหาวิทยาลัยมีโครงการนั้นนี้มีมา แล้วต่อไปทางองค์การบริหารตำบลใหญ่ก็จะไปประชาสัมพันธ์ให้ว่าทางมหาวิทยาลัยก็มีโครงการดีๆเข้ามาให้ชุมชนเรา เพื่อเราจะได้พัฒนาไปในทางที่ดี เพราะว่าที่ที่เราทำอยู่นี่ก็คือเราอยากลดต้นทุนในการดำเนินการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจิ้งหรีดอย่างนี้มันหัวอาหารก็แพง ทางมหาวิทยาลัยก็สนับสนุน ทางองค์การบริหารตำบลใหญ่เราก็สนับสนุนโครงการของจิ้งหรีด เพื่อเราจะลดต้นทุนให้กับชุมชน ให้ชุมชนมีรายได้